กระบะผ่อนถูกขวัญใจคนรากหญ้า ฟรีดาวน์ค่างวดมอเตอร์ไซค์ 1,800 บาทวัยรุ่น นี่คือค่างวด เดือนละ 1,800 บาท ไอ้เสมช่วยผ่อนไปเลยนะมา สวัสดีครับ พ่อกับไอ้เสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง FC ไปทำมาหากินครับฟรีดาวน์ทุกอาชีพ ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้า ผ่อนเดือนละ1,800นี่คือค่างวด NP 300นึกว่าค่างวดมอเตอร์ไซค์ ไปชมวัยรุ่นจ๋าทะเบียน 9798 โอ้โห ทะเบียนงามด้วย นะมาดู นะล้อ T37 ตรงรุ่นนอวาร่า ถูกไหม
ใช่ครับ
ถ้าไม่ตรงรุ่นคงใส่ไม่ได้ <laughs> มาดูนะราคาสินสอดทองมั่นค่าตัว 300,000 หน่อยๆ
อืม
ฟรีดาวน์ทุกอาชีพ
อืม
ตั้งแต่มือนี้ฮอดสงกรานต์ผ่อนเดือนละ1,800เอาดูเกียร์6 สปีดเลขไมล์ 70,000 โล จอ Android วัดบูธ1ตัว เกียร์6 สปีด เสียงหวานเจี๊ยบ อ่ะ โชว์สักหน่อย
อ้าวโชว์โชว์โชว์
โอ้ย
นี่มันไม่สักหน่อยแล้วมั้งพี่
รถแคมรี่อยู่ข้างหลัง
ดำแล้วพี่
จากเป็นสีขาว
อ่า
กลายเป็นสีดำทันที
เออ กระจกดำเลยพี่
โอ้โห มาจัดในทุกอาชีพครับ เกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัท รัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถม ประมงทุกอาชีพฟรีดาวน์บัตรประชาชนไปเดียวเสียงบิ๊กไบค์มันแรงมาก ค้ำหลบป้ายไทเทเนียมวัยรุ่นจ๋า โอ้โห หมดจากค่างวดสงกรานต์ 1,800 บาทไปผ่อนราคาเต็มที่ 5,000 บาทตลอดสัญญา อย่าบอกนะว่าไม่ไหว วัยรุ่นไหวไหม
ไหวสิครับ พี่เสมใจดีจัง
สุดจัดประหลัดบอก
อืม
ถึงประหลัด ลาออก นะก็ยังมีกำนันนกมาแทน
นายก ไม่อยู่แล้วพี่
บ่อยู่นะบ่
ไม่อยู่แล้วช่วงนี้ภารกิจเยอะไม่อยู่
เห็นในเฟซเห็นมียันซุ้มกำนันนกปั่นกันจังเลยให้รีบปล่อยตัวภายใน24 ชั่วโมง ปั่นกันจังเลยกูโอ้โห อ้าวนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดครับ มีบริการเฮ็ดสัญญาฮอดหน้าบ้านส่งรถฟรีฮอดหน้าบ้าน ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว เหนืออีสานกลางใต้ตะวันออก ตะวันตก ขั้วโลกเหนือนะเกาหลีเหนือ เกาหลีใต้แอฟริกา <laughs> เอาพ่อแม่อยู่บ้านมาซื้อแทน โอ้ยจะกระเบาซะเกินไปก็ไป ทั่วประเทศ ทั่วโลก มา พ่อแม่อยู่บ้านมาซื้อแทน มาเบิ้งของเครื่อง ห้องเครื่องก็อาจจะ remap อุจจาไล่ข้างมาเล็กน้อย ดูกองปรุงกองเปลือยจัดเต็ม โอ้โห กระบะทำกินไม่เน้นยี่ห้อ เอาที่เราผ่อนไหวบ่เกินกำลังบ่ต้องลำบากใคร เอาคันนี้จัดไปครับพี่น้อง นะฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะมื้อนี้ฮอดสงกรานต์ปีหน้าผ่อน1,800 บาท หลังจากนั้นไปผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทตลอดสัญญา วิธีการจองครับ add ไลน์เข้าที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งเพียงแค่บัตรประชาชน เบอร์โทร ที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้น เดี๋ยวอ้ายเดินเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ผู้ใดมักคันนี้ถือใจคันนี้แห้ง รับชมคลิปวิดีโอนี้ได้ว่าอุ้ยเสียงก็สุดแท้ คอมเมนต์ให้กำลังใจง่ายๆ ใต้คอมเมนต์พิมพ์คำว่า สุด สุด <laughs> แล้วก็สุดก็ไปเสม สามสุดกันนั่นแหละ แล้วแชร์ไป คุณได้สิทธินั้น เดี๋ยวนี้ ว่าไง วัยรุ่นจ๋า